อ่ะโอเค Today we are going to learn about verb to be โอเคไหมอ่ะ student do you know about verb to be? Student รู้จัก verb to be ไหมลูกหนูเคยเห็นคำว่าอ่า verb to be ไหม student เคยเห็นไหมลูก
เคยค่ะ
อ่ะอ่ะโอเคเคยเนาะ verb to be เนี่ยเนาะมันจะเป็นอ่าแปลว่าเป็นอยู่คือ teacher คะ is แปลว่าเป็นใช่ไหมคะอ่า am แปลว่าอยู่ใช่ไหมคะ are แปลว่าคือใช่ไหมคะ ไม่ใช่ลูก ก็คือ verb to be is am are เนี่ยสามารถแปลได้ว่าเป็นอยู่คือเป็นอ่าสามารถแปลได้ทั้ง สาม ตัวเลย เช่น is เนี่ยสามารถแปลได้ว่าเป็นอยู่คือ am เนี่ยก็สามารถแปลได้ว่าเป็นอยู่คือ are เนี่ยก็สามารถได้มาอ่าสามารถแปลได้ว่าเป็นอยู่คือนั่นเองเนาะ ความหมายของทั้ง สาม ตัวนี้ก็คือเป็นอยู่คือนั่นเองเนาะอ่ะยกตัวอย่างเช่น I am friendly I am friendly แปลว่าอะไรลูก I am friendly แปลว่าอะไร มีใครรู้ไหม I am friendly
ฉันเป็นมิตร
อ่าฉันเป็นมิตรนั่นเองเนาะอ่าฉันเป็นมิตรหรือว่าฉันไม่ควรเป็นมิตรนั่นเองอาจะไป they are shy they are shy พวกเขาเป็นอะไรลูกพวกเขาอะไร
เขาเป็น
พวกเขา
พวกเขาเป็น
เขาเป็นคนอ่าพวกเขาเป็นคนขี้อายหรือว่าเขาขี้อายนั่นเองเนาะอ่าต่อไป she is bossy she is bossy ก็คือหล่อนทำไมลูกเจ้ากี้เจ้าการนั่นเองเนาะอันต่อไป he is a doctor อ่ะปิดไมค์หน่อยลูกอ่ะ he is a doctor เขาเป็นอะไรลูก
คุณหมอครับ
อ่า very good เขาเป็นคุณหมอนั่นเองเนาะอาจะไปคำว่าอ่า and the last one they are shy พวกเขาทำไมลูกพวกเขาทำไม พวกเขาขี้อายใช่ไหม they are shy พวกเขาขี้อายนั่นเองเนาะอ่ะบางคนถามเนาะอ่ะบางคนถาม Teacher Bell คะคำว่า is am are เนี่ยมันแปลว่าเป็นอยู่คือเหมือนกัน และมันใช้แตกต่างกันยังไงคะ Teacher Bell อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า is am are เนี่ยหรือ verb to be เนี่ยมันจะใช้แตกต่างกันอย่างไรนั่นเองเนาะอ่ะเรามาดูกันอ่า verb to be is am are เนี่ยถ้าประธานเป็น I เราจะใช้กับอะไรลูก
Am ค่ะ
Yes, very good. ถ้าประธานเป็น I เราจะใช้คำว่า am นั่นเองเนาะเราจะใช้กับ verb to be ก็คือ am นั่นเองเนาะอ่ะถ้าประธานเป็น you we they ล่ะ
Are ค่ะ
อ่าถ้าประธานเป็น you we they เราจะใช้กับคำว่า are หรือถ้าประธานเป็นพหูพจน์ Teacher Bell คะประธานเป็นพหูพจน์คือประธานอะไรคะ ประธานที่มีมากกว่าเลยลูกมากกว่าหนึ่งนั่นเองเนาะมากกว่าหนึ่งนั่นเอง ประธานที่เป็นพหูพจน์ที่มีมากกว่าหนึ่งนั่นเองเนาะเช่นอะไรดี cat cat เติม s มีแมวหลายตัว หรือ students student เติม s ก็คือ student หลายคนใช่ไหมหรือ James and Bond อ่า James and Bond ก็คือ James and Bond มีกี่คนลูก
สองคนค่ะ
สองคนค่ะ
สองคน
สองคนครับ
ถ้า James and Bond มีสองคนเราจะใช้กับ verb to be คำว่าอะไรลูก เราจะใช้กับ
Are เหรอครับ
ใช่ เราจะใช้กับ verb to be ก็คือ are นั่นเองอ่ะต่อไป ถ้าประธานเป็น he เป็น she เป็น it หรือประธานเป็นเอกพจน์ Teacher Bell คะประธานเอกพจน์คือประธานอะไรคะอ่ะตัวเอก ตัวเอกมีกี่คน หนูคิดว่าตัวเอกมีกี่คน
หนึ่งคนค่ะ
พระเอกเออหนึ่งคน ตัวเอกก็คือมีเพียงหนึ่งคน ประธานเป็นเอกพจน์เนาะก็คือประธานมีเพียงแค่หนึ่งคน เราจะใช้กับคำว่า is นั่นเอง ประธานมีเพียงหนึ่งคน เราจะใช้กับคำว่า is หรือ my mom my mom มีกี่คนลูก
หนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคนค่ะ
เออ
หนึ่งคนครับ
หรือ my father my father มีกี่คนลูก
คนเดียวค่ะ หนึ่งเดียวค่ะ
คนเดียวครับ
ใช่ หรืออ่า a cat a cat มีกี่ตัว
ตัวเดียวค่ะ
Yes, very good. อ่ะถ้าประธานเป็นเอกพจน์ เราจะใช้กับ verb to be ก็คือ is นั่นเองเนาะอ่ะ he he ซึ่งแปลว่าเขาผู้ชาย มีเพียงแค่คนเดียว she แปลว่าหล่อนผู้หญิง มีเพียงแค่คนเดียว it เอาไว้อ่าเรียกแทนสัตว์สิ่งของที่มีเพียงหนึ่งสิ่งเนาะก็มีสิ่งเดียวนั่นเอง ดังนั้นเราจะใช้กับ verb to be ที่อ่าก็คือ is นั่นเองเนาะสรุปง่ายๆเลยก็คือ ถ้าประธานเป็น I ต้องใช้กับ am เนาะแปลกประหลาดที่สุดแต่สามารถจำง่ายที่สุดเพราะว่าเราจะใช้กับตัวเราเอง เช่น I'm bossy อ่าฉันเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการอะไรประมาณนี้ลูกเนาะอ่าถ้าประธานเป็นพหูพจน์เช่น you we they หรือคนสองคนขึ้นไป เราจะใช้กับ verb to be ก็คือ are นั่นเองเนาะหรือถ้าประธานเป็นอ่า he she it หรือประธานเป็นเอกพจน์ เราจะใช้กับคำว่า is นั่นเองเนาะอ่ะเราไปดูกัน อ่ะเรามาดูโครงสร้างของประโยคในการใช้ verb to be กันลูก ประโยคบอกเล่า subject นะลูก subject อันนี้จะเป็นประโยคบอกเล่านะอ่ะประโยคบอกเล่า subject บวกที่ verb to be is am are เลือกมาหนึ่งตัว teacher คะ หนูจะรู้ได้ไงคะว่าหนูจะเลือก is am หรือ are เราก็ไปดู subject subject ก็คือประธานของประโยค เราก็ไปดู subject ลูกเช่น I ประธานเป็น I เราก็ใช้กับ am ยกตัวอย่างเช่น I am friendly ฉันเป็นอะไรลูก ฉันเป็นมิตรนั่นเองเนาะอ่ะต่อไป number two you are kind เห็นไหมลูก เมื่อประธานเป็น you ประธานเป็น you เนี่ย you แปลว่าคุณ หรือสามารถแปลได้ว่าพวกคุณก็ได้ พวกคุณก็หมายถึงว่ามีสองคนละอ่ะ you are kind เนาะ คุณเนี่ย เป็นคนที่มีอะไร เป็นคนที่อะไรลูก เป็นคนเมตตาหรือเป็นคนใจดีนั่นเองเนาะอ่ะต่อไป we we หมายถึงพวกเรา หมายถึงพวกเราสองคนขึ้นไปรวมตัวเราด้วย เราจะใช้คำว่า we we are students เห็นไหมลูก พวกเราเป็นนักเรียนนั่นเองเนาะอ่ะต่อไป they are bossy they are bossy they เนี่ยแปลว่าอ่ะ they เนี่ยแปลว่าพวกเขา they แปลว่าพวกเขาไม่รวมตัวเรา ก็คือคนสองคนขึ้นไป แต่ไม่รวมตัวเรา they are bossy พวกเขาเจ้ากี้เจ้าการอ่ะต่อไป James and I are kind James and I are kind Teacher Bell คะ
มีน้ำใจ
ทำไม I อะไรนะลูก อะไรนะลูก
มีน้ำใจหรือเปล่าครับผม
ฮะ เอาใหม่ลูกพูดใหม่ธนโชติ
มีมีน้ำใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่า มีน้ำใจใจดีเมตตานั่นเองเนาะ kind อ่ะต่อไป James and I are kind อ่า James and I Teacher Bell คะทำไม I อันเนี้ยถึงใช้ are ล่ะคะ หนูรู้ไหมลูกทำไม I ตรงนี้ถึงใช้ are
ไม่รู้ครับผม
อ่ะ a student เห็นไหมว่า James and I มีกี่คน
สองคน
สองครับ
เออ ถ้าสองคนเราจะใช้กับคำว่าอะไร
อาเหรอ อาค่ะ
เออ
อ่าครับ
ถ้า James and I เราจะใช้คำว่า are อ่ะสองคนนี้มีศักดิ์นะอ่ะมีศักดิ์เป็นอะไรลูก เป็น we นั่นเองเนาะ เป็น we ก็คือรวมตัวเราก็คือ we นั่นเอง James and I เนาะอ่ะต่อไป he is shy เขาขี้อายนั่นเอง เขาเป็นคนขี้อาย เห็นไหมลูก he is shy ถ้าประธานมีเพียงแค่คนเดียวเราจะใช้คำว่า is อ่ะต่อไป she is confident she is confident หล่อนเนี่ยเป็นคนมั่นใจนั่นเองอ่ะต่อไป It is a dog. It is a dog. อ่ามันคือสุนัขนั่นเอง มันคือสุนัขหนึ่งตัวนั่นเองเนาะอ่ะต่อไป ฟ้า is confident. ฟ้า is confident. Student รู้ไหมว่าทำไมฟ้าถึงใช้อ่า is ลูก student รู้ไหม
เพราะว่ามีคนเดียวค่ะ
Yes, very good. เมื่อกี้ใครตอบลูก teacher จะเพิ่มคะแนนให้
รับ
จิรปิยาค่ะจิรปิยาค่ะ
ฮะ ศิลปิยา ศิลปิยาชื่อชื่อเล่นชื่ออะไร
พลอยค่ะ
อ๋อพลอยโอเคเนาะอ่ะ <coughs> อาจจะชื่อขอโทษนะลูกไอนิดนึง ฟ้า is confident เนาะอันนี้จะเป็นประโยคบอกเล่านั่นเอง ประโยคบอกเล่าเนาะเราพูดทั่วไปนั่นเอง เราพูดบอกทั่วไปอ่ะต่อไปเรามาดูประโยคปฏิเสธกันบ้าง ประโยคปฏิเสธเนาะก็คือ subject บวกด้วย is am แล้วก็ are แล้วก็บวกด้วย not นะลูก ตามด้วย not ก็คือประโยคปฏิเสธ ซึ่งเราจะใช้บอกว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนู้น เราไม่ได้เป็นอย่างนี้ เราไม่ได้อยู่ที่นั่น เราไม่ได้อยู่ที่นี่ โอเคไหมอ่ะ subject subject ก็คือประธานของประโยคนะ subject ก็คือประธานของประโยคบวกด้วย is am are และบวกด้วย not student ใช้เหมือนกับประโยคบอกเล่าเลย แต่เราเพียงแค่เติม not มาแค่นั้นเองอ่ะยกตัวอย่างเช่น I'm not friendly. I'm not friendly. อ่ะ am ตัวนี้ซึ่งย่อมาจากคำว่าอะไร student รู้ไหมลูก
I am ค่ะ
อ่า very good ซึ่งย่อมาจากคำว่า I am นั่นเอง เมื่อกี้รัชยาตอบใช่ไหม
ค่ะ
โอเค very good อันต่อไป you aren't kind อ่ะ student รู้ไหมว่า aren't ตัวเนี้ยย่อมาจากคำว่าอะไร
อะไรนะคะ
Aren't ตัวเนี้ยย่อมาจากคำว่าอะไร aren't ย่อมาจากคำว่า
Are not
very good ย่อมาจากคำว่า are not นั่นเองเนาะเก่งมากเลยธนโชติใช่ไหมวันนี้แม็กได้
ไม่ใช่ผม
อ๋อเหรอ วันนี้แม็กได้เข้าเรียนไหมอ่าโอเคต่อไป we aren't student พวกเราเนี่ยไม่ใช่นักเรียนนะอ่าอาจจะไป they aren't bossy พวกเราเนี่ยไม่อ่าไม่เจ้ากี้เจ้าการพวกเขาเนี่ยไม่เจ้ากี้เจ้าการนะอ่าต่อไป James and I aren't kind อ่าเจมส์และฉันเนี่ยไม่ได้ใจดีเลยนะอ่าอะไรประมาณนี้อ่าต่อไป he isn't shy. He isn't shy เขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนขี้อายนะอ่า student รู้ไหมว่า isn't ตัวนี้ย่อมาจากคำว่าอะไร
Is not
Is not.
Very good เอออ่าเหมือนที่เชื่อเคยสอนตอนป .ห้า แล้วไหมเรื่องเนี้ย
เคยครับ
เออ โอเค อ่ะต่อไป she isn't confident. It isn't a dog. Far isn't confident เห็นไหมลูกเนาะอันนี้จะเป็นประโยคปฏิเสธเนาะซึ่งเราจะบอกว่าฉันไม่ได้เป็นแบบโน้น ฉันไม่ได้เป็นแบบนี้ นั่นเองเนาะโอเคไหมอันนี้ก็คือ verb to be การใช้ประโยคปฏิเสธนะในรูปแบบของประโยคปฏิเสธ ทันไหม teacher ผ่านได้ไหมลูก ผ่านไหมอ่า แบตเตอรี่ครูอ่าโอเค ต่อไป verb to be ประโยคคำถามนั่นเองอ่ะประโยคคำถามเนี่ย เราจะเอา verb to be is am are เนี่ย ขึ้นมาไว้อะไรลูก ขึ้นมาไว้ข้างหน้า แล้วตามด้วย subject แล้วตามด้วยสิ่งที่เราต้องการถาม แล้วตามด้วย question mark นะลูก อ่ะโอเคเนาะ ตามด้วย question mark อ่ะยกตัวอย่างเช่น am I friendly เห็นไหมลูก เอา verb to be ขึ้นมาไว้ข้างหน้า am I friendly ฉันเป็นคน friendly ใช่ไหมอ่ะ student อาจจะถามเพื่อน แล้วเพื่อนก็จะตอบว่า ถ้าใช่เพื่อนก็จะตอบว่า yes you are ถ้าไม่ใช่เพื่อนก็จะบอกว่า no you aren't หรือว่า no you are not นั่นเองเนาะอ่ะต่อไปคำถามก็คือ are you kind? Are you kind? คุณเนี่ยเป็นคนใจดีใช่หรือไม่ ถ้าใช่แล้วก็บอกว่า yes I am เพราะว่าเขาถาม you ใช่ไหมต้องตอบเป็น I yes I am ถ้าไม่ใช่แล้วก็บอกว่า no I'm not เออ อะไรประมาณนี้อ่ะต่อไป are we students พวกเราเป็นนักเรียนใช่หรือไม่ ถ้าใช่แล้วก็บอกว่า yes we are ถ้าไม่ใช่แล้วก็บอกว่า no we aren't หรือว่า no we are not นั่นเองเนาะอ่าโอเค ต่อไป are they bossy พวกเขาเนี่ยเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการใช่หรือไม่ ถ้าใช่แล้วก็บอกว่า yes they are ถ้าไม่ใช่แล้วก็บอกว่า no they aren't นั่นเองเนาะโอเค